สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คุณพี่ตำรวจ คุณพี่ตำรวจอยู่ที่ พิษณุโลก อยู่ที่พิษณุโลก ใช่หรือไม่ เวลาจำเพื่อน อ่า สั่งซื้อต้นไม้เนี่ย ส่วนใหญ่จะจำชื่อไม่ได้นะทุกคน จำได้คือจังหวัด ดังนั้นเวลาสั่งต้นไม้มาที่บ้านนะคะ ก็จะโฟกัสไปที่ว่าเพื่อนคนนี้อยู่จังหวัดนี้ เพื่อนคนนี้อยู่จังหวัดนี้ เวลาแพ็คก็ แบบพยายามแบบ อืม แพ็คไม่ให้สลับจังหวัด อะไรประมาณนี้ และนี่ก็คือเหตุผลที่ เวลาเราพูดถึงเพื่อนเราจะโฟกัสที่จังหวัดนะคะ ก็ ใช้วิธีนี้ในการ ตอบรับเพื่อนนะคะ คุณพี่ของเรานะคะ เป็นตำรวจ ถ้าพี่ทหารอยู่ที่ขอนแก่น อ่ะ ที่ ที่เป็น อ่า เอฟ ซี นะคะ ติดตามดูช่องของเรานะ พี่เขาบอกว่าอยากได้แคะด่าง แบบใบนะคะ แคะด่างแบบใบ ตอนนี้ที่เหลือนะ กลุ่มนี้ อ่า ยังไม่มีรากนะคะ เราเพิ่งชำได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ ใบนี้ ใบที่หนึ่ง เราขายในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใบนี้นะ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใบที่สอง ใบนี้นะ ใบนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาเอาคลิปล่าสุดนะคะ หรือคลิปที่ราคาถูกที่สุดที่เพื่อนๆดูคลิปในช่องของเรา นี่เป็น ใบที่สาม ใบนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ชำแบบนี้ไม่เน่าค่ะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำบ่อย ส่วนใบนี้นะคะ ใบนี้ เก้าร้อยแปดสิบ บาท ใบคู่นี้ ใบคู่นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนใบนี้นะคะ เป็นกวักมรกต ดำด่างนะคะ ด่างน้อย เราขายราคา ใบละ สองร้อยแปดสิบ ถ้ารับสองใบนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาท ส่วนใบนี้ น่าจะ แห้งนะทุกคนว่าเราไม่ได้รดน้ำ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กระถางดูแลแล้วกัน ที่ใบลักษณะแบบนี้เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้เราไม่ได้รดน้ำนะทุกคน มันว่าเรา เราลืมรดน้ำ ไม่รู้ว่าเน่าหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ นี่รากเหรอ เดี๋ยว มองไม่ชัด เดี๋ยวขอดูดีๆ รากเหรอ คือเราแบบปลูกไว้แล้วก็แบบมองไม่เห็นนะทุกคน คือต้นนี้บังไว้อะ เราก็เลยไม่ทันได้สังเกต จริงๆใบเขาแบบ ใบเขาด่างอยู่นะ แต่เราลืมรดน้ำเขาอะทุกคน ลักษณะแบบนี้คือ เอ่อ น้ำไม่พอ น้ำไม่ถึงนะทุกคน ใบเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ แต่เนื่องจากว่า เราใช้วิธีการชำแบบนี้ แบบนี้นะ ดังนั้นก็จะไม่เจอปัญหา เอ่อ รากเน่าหรือว่า ก้านเน่า ถ้าดินแบบนี้นะ ที่เราปลูกๆเนี่ย แต่ปัญหาที่เราเจอก็คือ ถ้าเรารดน้ำไม่พอดินไม่พอหมายถึงว่า อ่า รดน้ำไม่พอกับดิน ที่มีลักษณะแห้งแบบนี้นะ โดยเฉพาะช่วงนี้หน้าหนาวเนี่ย ดินหน้าดินแห้งบ่อย แห้งแบบแห้งเร็วมาก แต่เขาก็ยังให้รากเรามานะทุกคน เนี่ยเห็นไหม ดังนั้นแบบนี้เราสามารถที่จะดูแลต่อได้นะ เพราะว่าเรา เราชำแบบนี้เราคงไม่ต้องการแบบรักษาใบเก่าไว้นะ ส่วนใหญ่เราก็ต้องทำใจว่าใบเก่าเนี่ยต้องสละทิ้ง เพื่อที่จะให้เขามียอดใหม่ มีโขด ที่จะเลี้ยงต้นลูกต่อไปนะ ดังนั้นต้นนี้สามารถที่จะ เป็น แม่พันธุ์ได้ในอนาคตนะ อันนี้คือรากนะทุกคนนะ อันนี้คือเกิดจากความผิดพลาดที่เรา ไม่ได้รดน้ำ เดี๋ยวเราเอาดิน เดี๋ยว พอดีมีกระถางว่างพอดีทุกคน เราก็ทำการปลูก เนี่ยเห็นไหม ถ้ามีรากแบบนี้นะคะ รับรองได้เลยค่ะว่ารอดแน่นอน ถ้าเพื่อนรับต้นนี้เราขายให้เลย ร้อยแปดสิบบาท ต้นนี้นะ มีรากละ อ่า วิธีการดูแลต่อก็คือเพื่อนต้องรดน้ำนะทุกคนนะ ถ้าปล่อยแบบ เราปลูกแบบปล่อยทิ้งๆแบบนี้ก็โอกาสที่จะ เจอปัญหาใบเหี่ยว แต่ เขาไม่เน่าแน่นอน เนี่ยใบเขาจะเหี่ยว ใบแห้งขาดความชุ่มชื้นประมาณนี้นะทุกคนนะ หรือจะใช้วิธีการรองที่ก้นกระถางก็ได้นะ และนี่ก็คือปัญหา หรืออุปสรรคที่เราเจอในการปลูกต้นไม้ที่บ้าน เราไม่ค่อยมีเวลารดน้ำ ส่วนต้นนี้นะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อย เขาก็แบบ คงอยู่ คงทน ต้นนี้เราขายต้นละห้าสิบบาทนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่ารากทะลุละ เห็นไหม รากทะลุละ แบบนี้เลย ต้นละห้าสิบบาทนะ และนี่ก็คือก้านที่เราชำนะทุกคนดู ต้นนี้เป็นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะ เป็นต้นที่ หายากมากๆ ไม่อยากเปิด ราคาหรอก เพราะว่ากลัวเพื่อนซื้อ เราก็จะวางไว้ตรงนี้แหละ ส่วนต้นนี้นะคะ ดูหัวเขาแบบ อือหือ พร้อมที่จะแตก หัวขึ้นมาเยอะเลย อันนี้คือดินดีทุกคนดู ดินดี ดินดี ดินที่กวักมรกตชอบเลยนะแบบนี้นะ กระถางนี้นะทุกคนดู เขาด่างสวยมากเลยนะ ถ้าเพื่อนรับนะคะ เราขายในราคา ต้นนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งนะ ดูก่อน ดูหัวก่อน ดูใบก่อน ล้างใบ ดูหน้าใบ ว้าว ต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ที่ด่างสวยมากนะ วันนี้เราก็ตั้งใจจะตัดขยายพันธุ์ อย่างก้านนี้ใบเขาสวยมาก ก้านเขาสวยมากเลย ส่วนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราเสียบชำไว้นะทุกคน น่าจะยังไม่มีรากนะ แต่ดูใบเขาก็โอเคอยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวลองดูนะ ว่าเน่าหรือเปล่า น่าจะชำประมาณได้เกือบเกือบเดือนแล้วล่ะทุกคน ดูนะ แทรมแทรมแทรม ว้าว มีรากแล้วทุกคนดู เห็นไหม อันนี้คือการชำแบบง่ายๆแบบ เห็นไหมทุกคนดูใบใหญ่ด้วยนะ ถ้าเพื่อนสนใจ